นี่เป็นภาพที่ชินตาของคนที่พบเห็นนะครับ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ครับ ทุกวันนายเอียนแซ่ล้อหรือว่าลุงเอียนในวัย เจ็ดสิบสอง ปี จะถือไม้กวาดด้ามยาวคู่ใจ กวาดขยะบริเวณชายหาดวังหนาวบีด บริเวณหมู่เจ็ดตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลของอำเภอ แล้วก็เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว ขยะที่ลุงเอียนเดินเก็บตามแนวชายหาด ก็ถูกคลื่นลมเนี่ยซัดมาเยอะเลยนะครับ มีทั้งขวดน้ำพลาสติก ขวดแก้ว เศษไม้ อุปกรณ์ทำประมง จนทำให้ชาวบ้านนักท่องเที่ยวที่พบเห็นเขาชื่นชมคุณลุงมาก บางคนเอาน้ำเอาเงินให้คุณลุงด้วย เพื่อเป็นการตอบแทนในน้ำใจแล้วก็การทำความดี ชาวบ้านเล่าว่าทุกวันก็จะเห็นคุณลุงเนี่ยเดินออกมาเก็บกวาดขยะตามแนวชายหาดนะครับ เป็นประจำทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงช่วงค่ำ ก็จะนำขยะมาไว้เป็นกองๆแบบนี้ครับ แล้วก็นำไปทิ้งทำลาย อาจจะฝังกลบเอาไว้นะครับ ส่วนขยะบางอย่างเช่นเศษไม้เศษทุ่นอุปกรณ์ทำประมง ก็จะนำมาดัดแปลงทำเป็นเปลนั่งเล่น ทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ ประดับไว้ริมชายหาดให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมนะครับ นักข่าวไปถามคุณลุงบอกว่าจริงๆก็เป็นคนดั้งเดิมอยู่ที่นี่มานานแล้วนะครับ ไม่มีครอบครัวแล้วก็รักทะเลมาก อยากจะเห็นทะเลสวยงาม ชายหาดสะอาดตานะครับ ทุกวันก็เลยทำแบบนี้มานาน สอง ปีแล้ว ทำด้วยใจไม่หวังค่าตอบแทนแต่อย่างใดนะครับ แต่บางครั้งก็มีคนที่หยิบยื่นสินน้ำใจมาให้บ้าง คุณลุงยังฝากบอกชาวบ้านและก็นักท่องเที่ยวให้ช่วยกันดูแลทะเล ดูแลชายหาด อย่าทิ้งขยะ เพื่อให้ชายหาดแห่งนี้แล้วก็ชายหาดทุกแห่งทั่วประเทศ มีความสวยงามคนมาเที่ยวแล้วก็รู้สึกสบายใจครับ